รายงานการผลิตปี หกสี่ทับหกห้า ของโรงงานน้ำตาล ห้าสิบเจ็ด แห่ง และหยุดรับอ้อยช่วงปีใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาติดตามสถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับ ซึ่งสรุปรายงานการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า จากโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วทั้งประเทศนะครับ มีโรงงานน้ำตาล ยี่สิบสอง แห่งอ้อยสดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับ และมีโรงงานน้ำตาล สิบสอง แห่งค่าความหวานอ้อยเกิน สิบสอง ซี ซี เอส นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับในปีนี้อ้อยสดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกือบครึ่งของโรงงานน้ำตาลทั้งหมดนะครับ และค่าความหวานที่สูงเกิน สิบสอง ซี ซี เอส ก็มีถึง สิบสอง แห่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปีนี้เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลนะครับ โรงงานน้ำตาลเปิดหีบไปแล้ว ห้าสิบห้า แห่งนะครับ อ้อยเข้าหีบประจำวัน เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสาม ตันต่อวัน อ้อยเข้าหีบสะสม แปดล้านสามแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ตัน ค่าความหวานเฉลี่ย สิบหนึ่งจุดสี่ห้า ซี ซี เอส อ้อยสัดส่วนอ้อยสดนะครับ แปดสิบหนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตต่อตันอ้อย เก้า เจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่ กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ ผลผลิตต่อตันอ้อยที่ สิบ ซี ซี เอส หกสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัมต่อน้ำตาลนะครับ ซึ่งก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยานั้นคาดการณ์ว่าในสัปดาห์นี้นะครับ ในปลายปีนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในพื้นที่แหล่งอ้อยภาคตะวันออกนะครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นแหล่งอ้อยทางภาคอีสานตอนล่างนะครับ อาจส่งผลกระทบต่อการตัดอ้อยสำหรับแหล่งอ้อยที่มีโอกาสเกิดฝนตก พี่น้องชาวไร่อ้อยต้องระมัดระวัง การเผาอ้อยค้างไร่และโรงตัดไม่ได้ หากมีการตัดกองค้างไร่และใช้รถคีบจะมีปัญหาดินทรายปนมากับอ้อยสำหรับรถตัดอ้อยอาจมีปัญหาติดลมหรือระบบพัดลมเป่าใบอ้อยไม่หมดนั่นเองนะครับ ก็อาจจะทำให้อ้อยนั้นเป็นอ้อยที่ปนเปื้อนกับใบนะครับ อาจจะถูกหักเงินอีกทางด้วยนะครับสำหรับการเข้าตัดไม่ได้นะครับ ซึ่งในช่วงสิ้นปีนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ สิ้นปีถึงปีใหม่ทางราชการขอความร่วมมือรถบรรทุกหยุดวิ่งประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า หกสิบสี่ นะครับถึงวันที่สาม เดือนหนึ่งปีหกห้านะครับ คือขอความร่วมมือให้รถบรรทุกหยุดวิ่ง ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับไปถึงวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้โรงงานน้ำตาลทั้งห้าสิบเจ็ดแห่งนั้นทยอยหยุดรับอ้อยชั่วคราวเพื่อบำรุงรักษาเครื่องจักรในฤดูหีบ คือการล้างเครื่องโดยเริ่มรับอ้อยเข้าหีบวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ซึ่ง จากทางภาครัฐขอความร่วมมือนะครับทางโรงงานน้ำตาลก็จะหยุดรับอ้อย ในช่วงวันที่ยี่สิบเก้านะครับบางแห่งก็จะหยุดรับอ้อยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดตั้งแต่เวลายี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็จะหยุดรับอ้อยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด หรือบางแห่งก็จะหยุดรับวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบเก้านั้นก็ น่าจะเป็นทุกโรงงานนะครับโรงงานน้ำตาลทุกแห่งก็น่าจะหยุดรับอ้อยในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และจะเปิดรับในช่วงวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับดังนั้นพี่น้องชาวไร่อ้อยก็วางแผนกันให้ดีนะครับก่อนที่โรงงานจะหยุดรับอ้อย เป็นเวลาหลายวันนะครับ ก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับที่หยุดรับอ้อย ก็ควรวางแผนกันให้ดีส่งอ้อยเข้าให้หมดก่อนในช่วงหยุดรับอ้อยในฤดูกาลปีใหม่นะครับ ก็ ขอให้พี่น้องนั้นนะครับก็วางแผนกันให้ดีนะครับและ แหล่งที่เกิดฝนก็ควรจะ ระวังนะครับดูสภาพอากาศติดตามสถานการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกทางด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ